วันนี้มาอัปเดตหน้างานกันสักหน่อย เก็บงาน วันนี้เก็บงาน เก็บงานรั้ว เก็บงานพื้น ทาสีรั้ว แล้วก็มีติดประตูรั้วทางเข้า นะ อันไหนก็ น้ำ ทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามเขาอะ ช่างประปา เขาปิดอะ ต้องไปดูตรงนั้นแหละ มีกล้องอยู่ เปิดได้อยู่มั้ง ต้องไปดูกัน เขาปิดยังไง เนี่ย ตรงนี้มีกล้องอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องถามเขา ยังไม่เห็นเขาเลย อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ติดหลายบ่ ติดหลายก็บอกเด้อ จะได้ให้เขาเก็บให้
บ่ได้ติดแล้วพี่ เอาเข้าเลยพี่
ว่า
มันก็หลุดให้ มันโยกแล้ว
โอ้ สิล็อกนี่สมอ
เออ ตัวล็อก
เออ นึกว่าติด
ใส่น้ำบ่
ใส่ดิ นี่ ใส่น้ำมันนี่ นี่
มันว่า
นี่แล้วมันก็มีตัวเปิดตัวยังอะไรบ้างเดี๋ยว นี่สายยาง นี่เด้ว่าเอามันน่ะนี่
มันคือตันเหรอ
ตันเหรอ ถ้าตันก็หดเอาใส่ขวด
ใช่นี่บ่
ตัวนี้นี่ใส่สายยางมันนี่ใส่สายยางมันนี่ ตั้งหดเอาก็ได้ใส่ขวดบีบรถ เนาะ ง่าย
จะไปได้บ่
ผมว่าละจำไปมันบ่เข้าเราเชียงจะพังเนี่ย เต็มที่กับนี่ละนี่ละเต็มที่
ปาดมันต้องใส่ขวดแยกออก
เออ ปิดประตูรั้วประตูเลส แล้วก็มี เก็บงานสีรั้ว